เสิร์ฟเอสเสิร์ฟเอส
เล่นไพ่อยู่
ก็มาดากันนี่แหละ
ออกออกออก
ก็มาดากันนี่แหละ
ออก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 
แต้มไม่ทำงาน
อ่ะถ้าเจอกูนี่เสียงไปเที่ยวสู่เดย์ ห่วย
มีมีมีเหมือนเดิมต้องมี
โอ้ สวย โอ้ย
ไม่รู้ กินหน่อยจี
มาหาเบอร์เจ็ดบุญอ่ะ นั่นละนั่นละ โอ้ยนั่นละโอ้ โอ้ เอ้ยนั่นละโอ้ยโอ้ย
เอาพี่แพรวโชว์
เฮ้ยมามา โอ้เอา
ยังไม่มีเสียงพูดเลย
จอจอไม่ค่อยนักเลย
นั่นไง ไม่ได้ยังไง เครียด เครียดให้เขาเหรอ ไม่เครียด
เด้ เด้ค่ะเด้
ไห
ไหน ใครเบอร์หนึ่งวะ เดี๋ยวได้เฝ้า โอ้
นางมาร์คชอบเลยนะจะติดต่อให้
โอ้ ย โอ้ ย โอ้ ย
สารอีสาน
สวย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  โอ้ ย
ขอเพชรแน่เธอ
โอ้ ยตอนนี้
ก็จะกินข้าวไป
โอ้